สวัสดีครับ ผมบังออฟ BIG Camera Product Specialist นะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึง Canon EOS R6 Mark II กันนะครับ เกริ่นก่อนนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไปเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยขอแนะนำนิดนึงว่าทุกวันนี้เวลาที่เราดูสเปคชีตของกล้องที่เปิดตัวออกมาใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพิกเซลที่เพิ่มขึ้นมา ระบบโฟกัส ระบบวิดีโอนะครับในเรื่องของการถ่ายต่อเนื่องอะไรต่างๆ นานาเนี่ยพูดกันตรงๆนะ ถ้าดูแค่ตรงนั้นบางทีเราอาจจะไม่รู้ว่ากล้องตัวนี้มันดียังไงก็ได้นะครับ ทุกวันนี้กล้องมันพัฒนาไปก้าวล้ำมากๆ มันมีระบบ AI เข้ามาช่วย interface การใช้งานระบบอัลกอริทึม การปรับปรุงภาพอะไรต่างๆนานา มันถูกเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะมากนะครับ เวลาดูข้อมูลกล้องอยากให้ลงลึกใน detail พวกนี้มากๆเลยนะครับ เพราะว่านี่คือสิ่งที่ทำให้กล้องมันเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆนะครับ ปกติก่อนหน้าที่เป็นยุคก่อนๆเราก็จะดูแบบว่า เอ้ย ตัวนี้พิกเซลมันเพิ่มเท่าไหร่ วิดีโอความละเอียดเพิ่มเท่าไหร่ มันถ่ายต่อเนื่องได้เยอะไหม ระบบโฟกัสมันเร็วขึ้นกว่าเดิม 0 จุดกี่วินาทีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ทุกวันนี้ดูแบบนั้นไม่ได้แล้วนะฮะ มาดูฟังก์ชันลึกๆของตัวกล้อง ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึง Canon EOS R6 Mark II ว่ามันมีฟังก์ชันต่างๆที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ว่ามีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้าง และมันทำให้ชีวิตของผู้ใช้งานง่ายขึ้นมากขนาดไหน อันดับแรกเรามาทำความเข้าใจสเปคคร่าวๆก่อนนะครับ ก็คือเจ้า Canon EOS R6 Mark II ตัวนี้นะครับ อัพพิกเซลจาก 20 ล้านพิกเซลมาเป็น 24.2 ล้านพิกเซลนะครับ ก็คืออัพขนาดของพิกเซลให้เยอะขึ้นให้ใช้งานได้ยืดหยุ่นมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ ส่วนในฝากฝั่งของงานวิดีโอเนี่ยก็ใช้วิดีโอ 4K ถ่ายสูงสุดที่ 60 เฟรมนะครับ โดย oversampling มาจาก 6K นะ แล้วก็ถ้าเป็น slow motion เนี่ยก็จะถ่าย Full HD ได้ที่ 180 เฟรมนะครับ แต่ที่มากกว่านั้นถ้าใครถ่าย external recording ผ่าน Atomos Ninja V Plus เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะถ่ายวิดีโอ 6K ได้สูงสุดถึง 60 เฟรมที่ 10 บิตด้วยนะครับ ก็คืออัปเกรดในเรื่องของงานวิดีโอให้จริงจังมากยิ่งขึ้น ใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ส่วนการถ่ายต่อเนื่องนะครับ อัปเกรดจาก 20 เฟรม per sec นะครับ เพิ่มมาเป็น 40 เฟรม per sec ที่ชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์นะ แต่ถ้าเป็นชัตเตอร์ mechanic ยังคงได้อยู่ที่ 12 เฟรม per sec เหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งสเปคตัวนี้ก็รู้ไว้คร่าวๆนะครับ ใครจะเทียบกับแบรนด์นู้นแบรนด์นี้อะไรก็เทียบไป ส่วนตัวผมจะไม่เทียบเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะว่าเวลาใช้งานจริงมันมีเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรของการใช้งานที่มันลง detail ไปมากกว่านั้น และเราไม่สามารถเอา spec sheet มากางเทียบกัน แล้วบอกว่าอันนี้ดีกว่า อันนี้ด้อยกว่า มันเทียบแบบนั้นไม่ได้เนาะ มันมีในเรื่องของโปรแกรมช่วยการใช้งานจากในตัวกล้องที่มันหลากหลายมากกว่านั้น เรามาดูกันว่าเจ้า R6 Mark II ตัวนี้เพิ่มอะไรที่ต่างจาก R6 และทำให้ชีวิตง่ายขึ้นบ้างนะครับ คือก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้า EOS R6 Mark II ตัวนี้มันเป็นการต่อยอดเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างจากที่ Canon ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ใน R10 และ R7 หรือ R3 เองก็ตามแต่นะครับ ก็คือตอนที่ Canon เปิด R6 ตัวแรกเนี่ยมันยังไม่มีเทคโนโลยีช่วยการทำงานพวกอัลกอริทึม AI อะไรต่างๆ เข้ามาช่วยเยอะมากเท่าไหร่นะครับ แต่พอมายุคหลังๆ Canon พัฒนา ในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับให้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ฮาร์ดแวร์เนี่ยให้สัมพันธ์กับการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับจนออกมาเป็นเจ้า R7 และ R10 ซึ่งหลายคนฮือฮามาก เพราะว่ามันเอาอัลกอริทึมโฟกัสของ R3 มาใช้เลยนะครับ ซึ่ง R5 กับ R6 เองทำขนาดนั้นไม่ได้นะครับ พอมาเป็น R6 Mark II เขาก็เติมเรื่องนี้เข้ามาด้วยนะครับ ก็คือในเรื่องของระบบโฟกัสนะครับ มีการใช้ AI เข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็มีโฟกัสที่เป็น Human นะครับ มี Animal และเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือในเรื่องของยานพาหนะนะครับที่จะ subject ได้มากขึ้นด้วย และที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกอันนึงที่ผมรู้สึกว่ามันช่วยการทำงานมากๆ ก็คือมันสามารถเลือก Auto Subject ได้นะครับ ปกติแบรนด์อื่นๆก็ตามแต่เราต้องมานั่งเลือกใช่ไหมว่า เอ้ย อันนี้นะเป็นคนนะ เป็นมนุษย์นะ เป็นสัตว์นะ เป็นเครื่องบินรถไฟนั่นต้องมานั่งเลือก subject แยกใช่ปะแต่ตัวเนี้ยถ้าเราใช้งานแบบรีบๆอ่ะ มันสามารถตั้ง auto ได้ แล้วกล้องก็จะ detect แบบ auto ให้ว่า เอ้ย ตัวนี้เป็น subject ที่มันกำลังเคลื่อนไหวอยู่ก็จะไปจับให้นะครับ แต่ถ้าอยากจะเลือกแบบละเอียดละเอียดแม่นยำและพลาดน้อยมากๆ ยังคงต้องเลือกแยกอยู่นะ แต่ของ Canon ดีอย่างหนึ่งก็คือมันกดคลิกเข้าไปหนึ่งทีแล้วมันสามารถเลือกได้เลย ซึ่ง Custom Function มันเร็วมากๆนะครับสำหรับเรื่องการโฟกัส อีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆ และน่าจะเป็นประโยชน์กับการใช้งานของทุกคนมากๆนะครับก็คือในเรื่องของพวก Pre-shutter Pre-recording แล้วก็พวก Hybrid Record อะไรต่างๆนานานะครับ อย่าง Pre-shutter เนี่ย Canon เขาเรียกว่า raw burst อะเนาะมันสามารถที่จะบันทึกก่อนที่เราจะกดชัตเตอร์ 0.5 วินาทีนะครับทำให้บางจังหวะแค่เสี้ยววินาทีอะประมาณเดี๋ยวครึ่งวิอย่างเงี้ยก่อนที่เราจะกดชัตเตอร์ บางครั้งเราพลาดช่วงนั้นไปใช่ปะเราสามารถที่จะใช้โหมด raw burst อะบันทึกภาพก่อนหน้าที่เราจะกดชัตเตอร์และนำมาใช้งานได้ทำให้แทบจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวตอนที่เราจะแบบเสียเวลากดชัตเตอร์อะไรอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ฝากฝั่งวิดีโอนะครับก็มี pre-recording มาให้นะครับ ก็คือสามารถที่จะบันทึกวิดีโอล่วงหน้าก่อนที่เราจะกดชัตเตอร์เนี่ย3-5 วินาทีครับก่อนที่เราจะกดชัตเตอร์ทำให้จังหวะเสี้ยววินาทีที่เราตัดสินใจที่เราจะกดชัตเตอร์เนี่ยมันไม่พลาดช่วงเวลานั้นเลยนะครับ อันนี้ผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับคนที่ทำงานจริงจังมากๆนะครับ และอีกอันนึงที่ชอบมากๆก็คือ เวลาที่ใช้งานนะมันสามารถเลือกโหมดที่เป็นไฮบริดได้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ กดถ่ายภาพนิ่งใช่ปะแต่ก่อนที่เราจะกดภาพนิ่งกล้องจะบันทึกวิดีโอไว้ให้ประมาณ 2-4 วินาทีนะครับ พอเรากดภาพนิ่งปุ๊บ นะครับ มันก็จะบันทึกภาพไว้ใช่ไหม แต่ก่อนที่เราจะกดภาพนิ่งภาพต่อไปอ่ะ กล้องจะบันทึกรอไว้เลย 2-4 วินาที แล้วกดภาพนิ่งปุ๊บ นะครับทำให้เราได้ทั้งไฟล์ภาพนิ่งและวิดีโอนะครับ และด้วยความที่เจ้ากล้องตัวนี้นะครับ Canon บอกว่าเป็น Hybrid Camera ใช่ไหมมันก็จะต้องเด่นทั้งเรื่องภาพนิ่งแล้วก็เรื่องวิดีโอด้วยนะครับ ในฝากฝั่งของงานวิดีโอเองเนี่ย Canon ก็บอกว่าเจ้า EOS R6 Mark II ตัวนี้ทลาย limit ในเรื่องของการบันทึก record แค่ 30 นาทีแล้วนะครับ ตัวนี้ Unlimit แล้วนะครับ แล้วก็ถ่าย 4K 60 เฟรมแบบไม่ crop นะครับ โดย Oversampling มาจาก 6K นะครับ และก็ Canon เคลมว่า ถ้าเราถ่าย 4K 60 เฟรมนะครับ ยาวนานต่อเนื่องเนี่ยจะได้ประมาณ 40 นาทีนะครับ ไม่ร้อนไม่ตัดเขาเคลมไว้แบบนั้นนะ แต่ถ้าถ่าย 4K 30 เฟรมนะครับ ก็แบบยาวๆเลยลากกันไปเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีอันนึงที่ Canon ทลาย limit ของวิดีโอของเจ้า EOS R6 ตัวแรกมานะครับ แล้วก็ถ้าใครถ่ายผ่าน external record นะครับ หรือ Atomos Ninja V Plus อะไรพวกนี้นะครับ เราจะสามารถถ่าย RAW วิดีโอ 6K สูงสุดถึง 60 เฟรมนะครับ ก็คือเรียกได้ว่าจัดเต็มทั้งงานภาพนิ่งและก็วิดีโอเลย โดย Output วิดีโอ 6K เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 10 บิต แต่ถ้าถ่ายลงมาที่ 3.7K แบบ external record นะครับ เราจะถ่ายวิดีโอ RAW ได้สูงสุดถึง 12 บิตกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เรียกได้ว่าใช้งานกันยืดหยุ่นหลากหลายรูปแบบกันไปเลยนะครับสำหรับเจ้า EOS R6 Mark II ตัวนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ผมตื่นเต้นก็คือฟังก์ชันช่วยการทำงานวิดีโอที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับ อันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของ Focus Bleeding Correction นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ไม่ว่าจะใส่เลนส์ที่มี Focus Bleeding เยอะขนาดไหนก็ตามแต่นะครับ มันก็จะใช้การประมวลผลเพื่อลดอาการขอบภาพขยับเวลาเปลี่ยนโฟกัสหรือที่เราเรียกกันว่า Focus Bleeding นะครับ ก็ตัวนี้สามารถแก้ไขได้ในตัวกล้องเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะเสียในเรื่องของขอบภาพไปนิดนึง จะมีการ crop อะไรเข้ามานิดหน่อยนะครับ ซึ่งมันสามารถทำให้เรายืดหยุ่นใช้งานกับเลนส์หลากหลายมาก ยิ่งยุคหลังๆอ่ะ Canon ออกเลนส์ราคาถูกๆมาใช่ไหมครับ คุณภาพทุกอย่างดีหมดเลย แต่ว่าอาจจะมีอาการ focus bleeding เยอะหน่อยนะครับ ถ้าใช้เจ้า R6 Mark II ตัวนี้ก็แก้ปัญหานั้นไปได้พอสมควรเลยนะครับ อันดับต่อมานะครับในเรื่องของการช่วยการทำงานวิดีโอนะครับ ก็มีในเรื่องของ Canon Log 3 มาให้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการที่จะเช็ค peaking อะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้นอกจากจะมี Zebra Pattern ในการเช็คเรื่องของแสงที่ over แล้ว เขายังมีการเพิ่มในเรื่องของการเช็ค False Color มาให้ด้วยนะครับ ก็คือมันเป็นการเช็คในเรื่องของเฉดสีครับว่าเฉดสีนี้เอ้ยมันมากไปหรือเปล่า หรือว่ามันสว่างเกินไปเช็คในแต่ละสีได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้เหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปทำงาน grading สีที่หลังนะครับ นี่ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์คนที่ทำงานซีเรียสวิดีโอมากๆ ซึ่งพวกนี้เมื่อก่อนเราจะใช้งานใช่ป่ะเราก็จะต้องไปเช็คในพวกจอแยก หรือว่าพวกมอนิเตอร์อะไรต่างๆนานา อันนี้ก็คือใส่มาให้เลยนะครับ ใช้งานได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยเรื่องของระบบกันสั่นนะครับ Canon ทำกันสั่นของเจ้า R5 R6 มาได้รับความฮือฮาอยู่แล้ว เจ้าตัว R6 Mark II ก็ได้รับอานิสงส์ตรงนี้มาด้วยนะครับ ก็คือในเรื่องของการสั่น 8 stop นั่นเอง เรียกได้ว่าวิดีโอเราจะลดขั้นตอนการทำงานไปได้เยอะมากนะครับ จากสิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามาช่วยนะครับ ก็คือทำให้ใช้งานได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น การสั่นของกล้อง Canon เนี่ย 8 stop ผมบอกเลยว่ามันสามารถแบบเดิน handheld ได้สบายๆ มากๆเลยครับ ส่วนในฝั่งของภาพนิ่งหรือการโฟกัสนะครับ ตัวนี้ก็ได้รับการอัปเกรดขึ้นไปพอสมควรนะครับ คือมันไม่ได้อัปเกรดแค่เซนเซอร์แบบ 20 ล้านไป 24 อ่ะ มันมีการเพิ่มในเรื่องของอัลกอริทึมการทำงานต่างๆ เรื่องการโฟกัส เรื่องของการปรับสีแสงภาพอะไรต่างๆเข้ามาให้ด้วยนะครับ โดยเจ้าตัวนี้นะครับ นอกจากเรื่องโฟกัสที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฟกัส ดวงตามนุษย์นะครับโฟกัสดวงตาสัตว์ แล้วก็โฟกัส subject อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรถยนต์รถไฟอะไรต่างๆนานาก็เพิ่มเข้ามาให้ แล้วก็ Animal AF มีเพิ่มขึ้นมาก็คือโฟกัสตาม้าได้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ รับรู้กันอยู่แล้วว่า Canon ทำเรื่องระบบโฟกัสได้ค่อนข้างที่จะนิ่มนวลแล้วก็ฉลาดพอสมควรนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเนอะว่าเขามีในเรื่องของการ subject detect AF ด้วยนะครับ ก็คือสามารถใช้เป็น auto ได้นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของงานภาพนิ่งเองนะครับ สิ่งที่ผมชอบอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ HDR ที่สามารถถ่าย subject ที่ moving ได้นะครับ ก็คือปกติเมื่อก่อนถ้าเราถ่าย HDR ใช่ปะกล้องมันจะถ่ายหลาย ๆช็อตแล้วก็มา merge แสงมาปรับแสงอะไรต่างๆนานา แต่ว่าถ้าถ่ายอะไรที่มันเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะไม่สามารถประมวลผลได้ คือมันทำงานไม่ทันนั่นเอง แต่ว่าเจ้ากล้องตัวนี้สามารถถ่าย HDR moving subject ได้นั่นเองนะครับ คือไปถ่ายอะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าวัตถุมันจะเคลื่อนยังไงก็ตามแต่ สามารถถ่าย HDR ได้โดยที่ไม่เกิดอาการเหลื่อมของภาพอะไรต่างๆนานาเลย ซึ่งอันนี้ก็เพิ่มเติมขึ้นมาในส่วนของฝั่งภาพนิ่งนะฮะ ส่วนในเรื่องอื่นๆที่เพิ่มเติมเข้ามาในเรื่องของ ergonomic ต่างๆ การตั้งค่า custom เมนูต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามาที่ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากๆเลยก็คือ อันดับแรกหลายคนคงชอบมากๆเนาะว่าปุ่มเปิดปิดเนี่ยมันอยู่ด้านขวามือเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้คือ แฟนๆ Canon หลายคนแบบขอตรงนี้อย่างเดียวเลยนะครับ แค่นี้ก็ซื้อแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้มันอยู่ซ้ายมือ ซึ่งมันทำงานแบบ operate one hand ยากครับ ตัวนี้เขาเลยย้ายไปอยู่ฝั่งขวาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการ custom control ต่างๆ คือ Canon ขึ้นชื่อในเรื่องของการแบบแก้ปุ่ม control ในการ manage อะไรต่างๆดีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็มีในเรื่องของ Quick Custom Control เพิ่มเข้ามาให้เรา manage ปุ่มต่างๆ แล้วก็การ touch screen เมนู operate อะไรต่างๆเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Hot Shoe นะครับ ตัวนี้ถูกปรับปรุงให้เป็น multi function เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะต่อพวกไมโครโฟน หรือว่าอุปกรณ์เสริมต่างๆ แบบไร้สายได้แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ยอมรับเลยว่ามันช่วยทำงานได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นจริงนะครับ แล้วก็ USB webcam นะครับที่สามารถต่อสาย USB จากกล้องเข้าคอมพิวเตอร์ และแปลงเป็นเว็บแคมได้เลย ซึ่งอันนี้ Canon ก็ทำเป็นคนแรก ๆ เลยเนาะ เมื่อก่อนจะต้องไปลงโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า EOS Webcam Utility นะครับ แต่ว่า EOS R6 Mark II ตัวนี้เป็น plug and play เรียบร้อยนะครับ เสียบและใช้งานเหมือนเราต่อ USB Webcam ทั่วไปเลยนะครับ ซึ่งก็ช่วยทำงานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็คุณภาพอะไรต่างๆ นานาการ operate ควบคุมก็ถูกปรับปรุงยกเครื่องใหม่หมด อันนี้ผมคิดว่าแฟน Canon หลายคนน่าจะถูกอกถูกใจกันมากๆนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Canon EOS R6 Mark II ซึ่งถ้าใครดูวิดีโอเปิดตัวครั้งแรกนะครับ หรือว่าไปอ่าน spec sheet อ่ะจะรู้สึกว่ามัน เฉยๆนะเพิ่มความละเอียดมานิดหน่อย ปรับปรุงวิดีโอนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมันเป็น minor change อะเนาะมันไม่ได้แบบเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะมาก แต่ลึกๆในเรื่องของฟังก์ชันข้างในอ่ะมันใส่ฟังก์ชันที่ช่วยการทำงานขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับ ด้วยความที่ตัวกล้องมันเร็วขึ้น มันก็ทำอะไรได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าตัวนี้เนี่ยออกมาเพื่อแทน line up ที่ Canon ขาดหายไปนะครับ ก่อนหน้านี้ Canon ปล่อย R3 ออกมาเนี่ยคือได้รับความฮือฮามากๆในเรื่องของการโฟกัส พอปล่อย R7 กับ R10 ออกมาในเรื่องของฟังก์ชันการช่วยการทำงานเนี่ยก็ได้รับการยอมรับมากๆว่า เอ้ย สิ่งที่ใส่เข้ามามันช่วยได้จริง มันช่วยการทำงานที่ดีมากๆ มันเร็วขึ้น มันง่ายขึ้น มัน flow ทุกอย่างเลย ทีนี้ พอเป็น R7 ใช่ไหมครับ คนก็จะไปเทียบกับ R6 ว่า เอ้ย ทำไมกล้อง APS-C หลาย ๆ อย่างมันมีฟังก์ชันที่ดีกว่า R6 ซึ่งเป็น full frame ที่ควรจะเป็น professional ด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะว่า R7 อ่ะเป็นกล้อง professional แต่ว่าเป็นฝั่งของ APS-C เท่านั้นเองนะครับ เป็นกล้องที่แบบว่า King of APS-C เลย แต่เทียบกับ R6 ตัวเก่า มันก็เลยมีข้อถกเถียงกันอยู่นิดนึงว่า มันควรจะเพิ่มเติมฟังก์ชันของ R7 มาใส่ใน R6 ไหม Canon ก็ตอบรับคำเรียกร้องนั้นนะครับ โดยการปล่อย R6 Mark II ตัวนี้ออกมา แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ที่อยู่ใน R7 R10 เนี่ยยกเข้ามาให้ R6 Mark II เรียกว่าอัปเกรดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับสำหรับเทคโนโลยีใหม่ที่ Canon พัฒนาปรับปรุงขึ้นมาให้ใช้งานได้คล่องตัวและง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ย้ำกันอีกทีนะครับสำหรับใครที่กำลังจะเลือกซื้อกล้องทุกวันนี้เนี่ยนะครับ อย่าไปดูแค่spec sheet ตัวเลขบนกระดาษอย่างเดียวนะครับ ให้ไปดูที่ฟังก์ชัน หรือว่าเทคโนโลยีในเรื่องของการช่วยการทำงานอื่นๆที่เขาใส่เข้ามาด้วยว่า มันจำเป็นกับการที่เราจะเลือกไหมเหมาะสมกับเราไหม อันนั้นจะมีประโยชน์กับการใช้งานของเรามาก ๆเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้อกล้องณตอนนี้นะครับ BIG Camera ของเรามีแคมเปญพิเศษมากๆก็คือ BIG Camera Big Bonus นะครับผมสำหรับใครที่ซื้ออุปกรณ์กล้องหรืออะไรก็ตามแต่ในร้าน BIG Camera นะครับ 3,000 บาทขึ้นไปคุณจะได้คูปอง 1 ใบนะครับ ถ้าซื้อ 6,000 ก็ได้ 2 ใบ ซื้อ 9,000 ได้ 3 ใบ ก็คูณกันไปนะครับ และก็ได้สิทธิ์ลุ้นนะครับไป photo workshop กับพี่จอร์จธาดาวาริชนะครับซึ่งเป็นช่างภาพแถวหน้าของเมืองไทยนะครับ และก็ดารานักแสดงนางแบบชื่อดังนะครับ คุณน้ำตาลชลิดาส่วนเสน่ห์นะครับ ไปลุ้นทริปถ่ายภาพกันที่มัลดีฟเลยนะครับผมสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจซื้อกล้องอยู่นะตอนนี้ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ไปที่ BIG Camera ได้คูปองมาเขียนชิงโชค และลุ้นไปเที่ยวมัลดีฟด้วยกัน แล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่ 23 ถึง 27 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ เรามีนัดกันที่งาน Photo Fair ครับผม ห่างหายกันไปหลายปีพอสมควรนะ กลับมาคราวนี้รับรองว่ายิ่งใหญ่อลังการแน่นอนนะครับ เป็นงานที่รวมพลญาติมิตรพี่น้องในวงการการถ่ายภาพนะครับ ที่เราจะต้องไปเจอกันทุกปีสำหรับงาน Photo Fair นะครับ ปีนี้กลับมาจัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆไป พบปะร่วมทดลองกล้องไปซื้อสินค้าอุปกรณ์ที่จะลดราคากันกระหน่ำนะครับ เป็นงานกล้องงานใหญ่ที่สุดแห่งปีนะครับสำหรับ Photo Fair 2022 นี้นะครับ แล้วพบกันที่ BIG Camera กว่า 160 สาขาทั่วประเทศ อย่าลืมติดตามอัปเดตเทรนด์กล้องก่อนใครได้ที่ BIG Camera Channel ทั้ง Facebook และ YouTube แล้วคุณจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวในวงการถ่ายภาพสำหรับวันนี้ผมบังออฟ BIG Camera Product Specialist ลาไปก่อน สวัสดีครับ